วัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวัน ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับ การพยากรณ์ดวงเป็นดวงของประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพยากรณ์ไม่ได้เป็นดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ จึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นก็พอ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ สำหรับดวงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ The Hierophant เป็นช่วงที่มีการเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะให้งานนั้นได้ดำเนินไปได้ดี และด้วยบุญบารมีหรือด้วยความดีสิ่งที่อยู่เหนือของความคาดหมายคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ความคุ้มครองช่วยเหลือกับชาววันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะครับ สเตรง ความรู้ความสามารถความมีสติปัญญาด้วยความกล้าหาญและก็ที่จะสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้และก็ควบคุมทุกสถานการณ์ได้ดีแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันก็ตาม จึงทำให้การงานนั้นได้รับการแก้ไขที่ดีนะครับ The Fool ความเป็นอิสระในการทำงานจะไม่ชอบงานที่มีข้อผูกมัดแบบถาวร ชอบที่จะเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราว ที่ทำงานอย่างอิสระ อย่างงานฟรีแลนซ์ต่างๆที่เข้ามาให้ได้รับทำนะครับ ราชาถือถ้วย การงานมีความราบรื่นที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และด้วยความรับผิดชอบและแก้ไขปัญหาที่ดีก็ทำให้การงานนั้นมีความก้าวหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ จากวันอาทิตย์การงานก็เป็นไปอย่างราบรื่น ไร้อุปสรรคปัญหา ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดที่มีก็สามารถที่จะแก้ไขได้ดีนะครับ การเงินก็มีความมั่นคงดี ในเรื่องของความรักคนโสดก็ยังต้องโสดต่อไป ที่ยังรัก ชีวิต ใช้ชีวิตแบบอิสระนะครับ ไม่คิดที่อยากจะมีคู่ ส่วนคนมีคู่ก็เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ จะไม่ค่อยมีความหวานไม่ค่อยหวือหวานักนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ได้รับแต่สิ่งดีๆในทุกๆอย่างนะครับ ผู้เกิดวันจันทร์ดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ เจ็ดถ้วย การจินตนาการอารมณ์อยากทำเรื่องบางเรื่องก็อาจจะเป็นจริงไม่ได้ บางสิ่งก็เป็นจริงได้นะครับ ก็สามารถที่จะนำจินตนาการเหล่านั้น ที่จะเป็นโปรเจกต์ที่จะเป็นจริงได้นำมาสร้างนำมาทำให้เกิดเป็นงาน ที่ให้มีมูลค่าเกิดขึ้นได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับ The Chariot การเป็นนักสู้นักพยายาม เพื่อที่จะได้มาซึ่งชัยชนะนะครับ สู้ให้เกิดความสำเร็จเกิดผลที่ดี อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นหรือว่าอาจจะไปถึงต่างประเทศก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไปทำงาน บางทีก็ทำงานที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ สองถ้วย ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ ความเข้าใจซึ่งกันและกันของผู้ที่ร่วมงานในการทำงานนะครับ ก็ทำให้เกิดผลงานที่ดีเกิดขึ้นนะครับ สามดาบ อาจจะมีบางสิ่งที่เกิด กระทบจิตใจบ้างในการทำงาน อาจจะเรื่องของคำพูดคำจาหรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจเข้ามา ที่จะทำให้เกิดอุปสรรคขึ้นในเรื่องของการงานได้นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดใจขึ้นมาได้ การเงินก็มีการใช้จ่าย มากหน่อยนะครับ ในวันนี้จากวันจันทร์ เพราะว่ามีสิ่งให้เลือกให้ตัดสินใจที่จะจ่าย ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกงเงินได้ด้วยนะครับ ก็ให้รอบคอบด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรื่องความรักนั้นก็จะมีการเลือกมากสักหน่อยสำหรับคนโสดนะครับ บางทีก็อาจจะได้พบรักในการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย ส่วนคนที่มีคู่นั้น ความรักก็มีความสดชื่นสมหวังดีนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรักที่เป็นมือที่สามได้ ที่อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้สำหรับบางคู่นะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์ได้พบแต่สิ่งดีๆในทุกๆสิ่งนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ เด็กถือถ้วยอาจจะเป็นช่วงโอกาสที่จะเติมเต็มเข้ามาให้มีความสุขให้มีความชื่นใจ ที่เกิดขึ้นจากบุตรหลานหรือว่าอาจจะเป็นบริวารหรือลูกน้องในที่ที่ทำงาน ที่ทำให้รู้สึกดีๆมีความสุขสมมากยิ่งขึ้นนะครับ The Moon ในสถานการณ์ของงานก็อาจจะยังมีความคิดวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยแน่นอนนักในเรื่องของงานนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิด ขึ้นหรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีการพลิกผันหรือไม่ ว่างานที่วางไว้บางทีวางกำหนดเอาไว้อาจจะถูกเลื่อนได้หรือไม่ก็อาจจะถูกยกเลิกขึ้นได้ ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลขึ้นนะครับ สี่ถ้วย ความรู้สึกเบื่อหน่ายกับงาน ที่ไม่ค่อยจะถูกใจ แม้จะ ไม่ค่อยมีปัญหามากมากนักก็ตามนะครับแต่ก็เกิดจากความรู้สึกเบื่อกับงาน ที่ไม่ค่อยที่จะเข้าหน้าดังที่ตั้งใจหวังเอาไว้นะครับ อัศวินถือถ้วย งานที่เป็นไปเรื่อยๆ ที่ไม่ค่อยจะโดดเด่นดังใจดังปรารถนานะครับแต่ก็เป็นงานที่ชอบ ที่ทำแล้วเป็นงานที่ถูกใจที่อยากจะทำนะครับ การเงินของชาววันอังคาร แม้ไม่ร่ำรวย แต่ก็มีใช้มีจ่ายอย่างสุขสบายนะครับแต่ก็ให้ระวัง ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่อาจจะเกิดการสูญหายได้ หรืออาจจะถูกหลอกถูกโกง ให้เสียเงินก็ได้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องความรักของชาววันอังคารคนโสดก็ยังไม่ถูกใจกับรักที่เขามอบให้นะครับ แต่จะไปถูกใจรักที่เขาไม่ต้องการ ส่วนคนมีคู่แล้วก็มีความรักกันดีนะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคารได้พบแต่สิ่งดีๆในทุกๆสิ่งนะครับ ผู้เกิดวันพุธกลางวันดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ เก้าเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ รายได้รายรับที่เข้ามาจากความขยันหมั่นเพียร จากความทุ่มเททั้งแรงกายและก็แรงใจในการทำงานนะครับ ก็ได้รับเข้ามาอย่างมั่นคง The Hermit เป็นแสงสว่างนำทางให้แก้ไขกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือ หรือด้วยบุญกุศลที่ทำมาก็อาจจะช่วยให้พบทางสว่างที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยดี ที่ทำให้เกิดผลสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เดท อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ หรือว่าอาจจะได้เดินทางไปถึงต่างประเทศนะครับ หรืออาจจะมีการสิ้นสุดสิ่งที่เคยแย่ๆลงก็ได้เพื่อที่จะไปเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆใหม่นะครับ The Sun ดวงของความรุ่งเรือง ดวงของความก้าวหน้า ความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะครับ โอกาสดีๆเข้ามา มาช่วยพลิกสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีให้ไปสู่ความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นได้ ก็ทำให้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีบารมีเกิดขึ้น การเงินก็จะเติบโตต่อเนื่อง ต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ เรื่องการเงินโอกาสการเงินนั้น มีโอกาสดีๆเข้ามา ให้ได้มีอย่างมั่นคง มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภได้ บางท่านก็อาจจะได้รับเงินก้อนโตได้รับรถหรือว่าได้บ้านเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนั้นคนโสดก็มีความสุขสมบูรณ์ดี แต่ก็ยังอ้างว้างนะครับที่ยังไม่มีคู่ และก็คงจะโสดต่อไปแบบยาวๆนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นช่วงดีๆในการที่จะพัฒนาในเรื่องของความรัก เพื่อที่จะให้ก้าวหน้าและก็แน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวัน ได้พบแต่สิ่งดีๆในทุกๆสิ่งนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ สิบเหรียญ การงานทำอะไรก็ไร้อุปสรรคนะครับ เกิดความสำเร็จผลได้เป็นอย่างดี มีรายได้รายรับที่มั่นคงดีนะครับ จะค้าจะขายอยู่กับบ้านก็ขายคล่อง จะทำธุรกิจต่างๆหรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็มีความก้าวหน้าด้วยดีนะครับ สิบไม้เท้าแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแต่ก็ขยันทำ ทำงานได้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ส่วนเจ้าของธุรกิจก็จะมีออเดอร์เข้ามามากมายให้ได้รับได้ทำนะครับ The Moon แต่ก็มีความคิดมีความวิตกกังวลกับงานเช่นกันนะครับ กลัวว่าจะถูกเลื่อนจะถูกยกเลิก งานที่มีการวางแผนกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ กลัวสถานการณ์ต่างๆของงาน ที่เป็นที่ไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ ที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ก็ทำให้มีความคิดมีความวิตกกังวลนะครับ เจ็ดถ้วย ไอเดียความคิดที่มีมากมาย มีหลายๆโปรเจกต์ที่คิดที่จะทำแต่ก็เป็นจริงได้บ้าง เป็นจริงไม่ได้บ้างนะครับก็ต้องคัดสรรออกมาว่าโปรเจกต์ใดจะสร้างผลประโยชน์ที่ดีด้วยความคิดด้วยไอเดียที่ดีๆนะครับ การเงินของชาววันพุธกลางคืนนั้นการเงินมีรายรับที่มั่นคง มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ดี งานมากก็ให้ได้รายรับเยอะนะครับแต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นกัน ที่เป็นรายจ่ายที่จะต้องรับผิดชอบ ส่วนเรื่องความรักคนโสดก็มีการเลือกเยอะแต่ก็ยังไม่ถูกใจสักทีในการเลือกนะครับ คนที่มีคู่ ความรักก็มีความสุขสมบูรณ์ดี แต่ก็ไม่ค่อยที่จะมีความหวานในเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าจะใช้เวลาใส่ใจอยู่กับการทำงานเสียมากกว่า ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนนะครับ ได้พบแต่สิ่งดีๆในทุกสิ่งนะครับ ผู้เกิดวันพฤหัสบดีดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ The Hierophant การงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่ดีหรือได้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะมาพัฒนาในการงาน เพื่อให้การงานนั้นเป็นไปด้วยความก้าวหน้าด้วยดีนะครับ และก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้การช่วยเหลือให้ความคุ้มครองเป็นอย่างดีนะครับ เด็กถือถ้วย มีการ เรียนรู้งานใหม่ๆ หรือว่าบุตรบริวารสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้น ให้เกิดสิ่งดีๆมีเข้ามานะครับมาเติมเต็มให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นมาให้เกิดความสุขสมมากยิ่งขึ้น เก้าถ้วย อาจจะสนใจอยู่กับอาหารการกินมากกว่าที่จะสนใจเรื่องของงานในวันนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้หลงหลงลืมลืมมีการเบลอเบลอในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดี The Devil งานที่เกี่ยวกับผับบาร์ร้านเหล้าที่เกี่ยวกับอาหารการกิน หรืองานที่เป็นงานกลางคืนนะครับก็จะเป็นไปได้ด้วยดี การเงินสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้อาจจะมีการใช้จ่ายเงินเก่งสักหน่อยนะครับ ใช้จ่ายเงินแบบมือเติบ แต่ก็มีเงินให้ใช้จ่ายเพียงพอ บางท่านก็อาจจะได้รับโชคลาภแบบอาแบบลับๆได้นะครับ ส่วนความรักนั้นคนโสดอาจจะเจอรักที่ลุ่มหลงด้วยเสน่หา เจอแบบ ถอนตัวถอนใจยากนะครับ หรืออาจจะเป็นรักชั่วคราวที่ไม่จริงจังก็ได้หรือรักที่อาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นรักแบบผู้ใหญ่ ไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยมีความหวานชื่นนะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีได้พบแต่สิ่งดีๆในทุกๆสิ่งนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ อัศวินถือไม้เท้า การงานก็เป็นไปตามที่ตั้งใจตั้งความหวังเอาไว้นะครับ มักจะมีไอเดียใหม่ๆไอเดียที่ดีๆมาใช้ในการทำงานอยู่เรื่อยๆ อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อที่จะหาประสบการณ์นะครับหรือว่ามีการเดินทางเพื่อไปทำงาน หกดาบ อุปสรรคปัญหาใดๆที่มี ก็กำลังที่จะคลี่คลายออกไปนะครับ แต่ปัญหาบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ แต่เช้าวันศุกร์ก็สามารถที่จะมีวิธีที่จะพลิกสถานการณ์พลิกวิกฤตนั้นให้กลายเป็นโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นมาแทนได้นะครับ สี่เหรียญ เรื่องการเงินวันนี้อาจจะมีการรัดกุม กันสักหน่อยนะครับ การที่จะลงทุนใดๆ เพิ่มก็จะมีการคิดอย่างรอบคอบถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับว่าถ้าจะลงทุนแล้วจะคุ้มค่ากับการที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับ The Fool ความเป็นอิสระในเรื่องของหัวใจที่จะทำงานนะครับ เป็นผู้ที่ไม่ชอบงานที่มีการผูกมัด ไม่ชอบงานที่เป็น งานที่ถาวร แต่ชอบงานที่เป็นงานแบบอิสระที่มีสัญญาชั่วครั้งชั่วคราว อย่างพวกงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับที่เข้ามาให้ได้ทำการเงินของชาววันศุกร์นั้นเป็นผู้ที่มีเงินเก็บออม รู้จักในการมัธยัสถ์นะครับ ไม่สุรุ่ยสุร่าย ขยันทำงานขยันหาเงิน ส่วนความรักของชาววันศุกร์นั้น คนโสดก็ยังรักในความเป็นอิสระนะครับ ยังไม่อยากที่จะมีข้อผูกมัดใดๆ ก็เลยยังต้องการที่จะโสดไปนานๆต่อไปนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ก็อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ เป็นการจัดทริปดีๆ เพื่อที่จะได้ร่วมกิจกรรมในเรื่องของการทำร่วมกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์ ได้พบกับแต่สิ่งดีๆในทุกๆสิ่งนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ เก้าดาบ ความเครียด ความวิตกกังวลในสถานการณ์ ในเหตุการณ์บางอย่างที่มีอยู่นะครับ อาจจะเกี่ยวกับงานหรืออาจจะเกี่ยวกับสุขภาพที่อาจจะทำให้ ทำงานไม่ได้ บางทีก็มีการคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว หรือว่าคิดในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็ต้องระวังดูแลในเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ เด็กถือดาบ การรอข้อมูลข้อความเพื่อที่จะตัดสินใจในงานบางอย่าง ที่มีข้อมูลที่อาจจะยังไม่พร้อมยังไม่เพียงพอที่จะตัดสินใจนะครับ ก็อาจจะเกิดความกังวลใจขึ้นเกิดขึ้นได้ ระวังอาจจะทำให้งานนั้นเกิดการเสียหายขึ้นได้ด้วย ก็ให้ระมัดระวังนะครับ The Chariot นักสู้นักพยายามสู้ฟันฝ่าอุปสรรคของงานต่างๆ แม้จะต้องสู้เพียงลำพังก็ตามนะครับ แต่ก็ทำได้สำเร็จได้ด้วยดี อาจจะมีการเดินทางไปทำงานถึงต่างถิ่นต่างแดนนะครับ หรืออาจจะไปถึงต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับ สองไม้เท้า การประสานงานที่ดีกับคู่ค้าหุ้นส่วน การงานมีการดำเนินไปได้ด้วยดี มีคนช่วยงานมีการร่วมหุ้นร่วมทุนที่ดีเกิดขึ้นนะครับ การเงินของชาววันเสาร์มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือนะครับ อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนเพื่อที่จะเพิ่มรายได้รายรับให้มีมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความรักของชาววันเสาร์คนโสดอาจจะพบเจอพ่อม่ายแม่ม่ายที่เข้ามาสนใจนะครับ หรืออาจจะเจอรักกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นได้ ส่วนคนที่มีคู่ก็ให้ระวังกับสถานการณ์รักที่อึมครึมนะครับ ที่อาจจะโมโหใส่กัน ก็อาจจะทำให้ต้องคิดมากเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์ได้พบแต่สิ่งดีๆในทุกๆสิ่งนะครับ การพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดก็ได้ไปเขาก็ได้พยากรณ์ครบทั้งเจ็ดวันเกิดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ